สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TH Music Review รวบรวมรีวิวและความคิดเห็นนานาชาติที่มีต่อเพลงไทย สำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นนานาชาติที่มีต่อ MV และเพลงถ้าเราเจอกันอีกจาก Tilly Birds มาฝากกันนะครับ ซึ่งยอดวิวของเพลงนี้ณขณะนี้ก็ทะลุ100 ล้านวิวเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนคอมเมนต์นั้นจะเป็นยังไงบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ คอมเมนต์แรกจากไต้หวันนะครับ ขอบคุณสำหรับซับไตเติลภาษาอังกฤษ เป็นเพลงที่ประทับใจและเยียวยา แฟนเพลงจากไต้หวัน คอมเมนต์ถัดมา ฉันชอบการแปลเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษของพวกคุณ มันงดงามราวกับบทกวี คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์นะครับ สวัสดีค่ะ เป็นแฟนเพลงจากฟิลิปปินส์ที่อยู่ที่นี่ในไทย โปรดสร้างสรรค์เพลงออกมาเรื่อยๆ ที่เป็นแรงบันดาลใจ ที่สื่ออารมณ์และคำพูดส่งตรงถึงใจเรา ต่อมาครับ ฉันหยุดฟังเพลงนี้ไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อไป เพลงนี้ทำให้ฉันโดนตกเข้าให้แล้ว และจะเป็นเพลงโปรดของฉันตลอดไป ขอบคุณมากที่แต่งเพลงอันแสนไพเราะนี้ออกมา คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์ครับ ฉันรักเพลงนี้มากๆ ฟังมาตลอดหลายสัปดาห์นี้และฟังทุกวัน ขอบคุณ Tilly Birds รักมากจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไป ทุกอย่างที่วงนี้ทำออกมามันดีมาก ขอบคุณที่มีพวกคุณ พวกคุณสุดยอดมาก โชคดี ความเห็นถัดมาจากเปรูครับ เป็นเพลงที่ดี น่าจะมีซับไตเติลในภาษาสเปนนะ สวัสดีจากเปรู ความคิดเห็นต่อไป มันเพราะอย่างเหลือเชื่อ เนื้อเพลงก็ช่างกินใจ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันรู้สึกประหลาดใจและสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเพลงไทยทุกครั้งที่ได้ฟัง อยากให้ทั้งโลกได้รู้จักเพลงไทย ความคิดเห็นต่อมาจากอินโดนีเซีย ฉันวนเวียนอยู่แต่กับเพลงนี้จนหยุดฟังไม่ได้เลย ความหมายของเพลงทำให้ฉันร้องไห้ รักมากจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาจากฟิลิปปินส์ ฉันชอบเพลงของพวกคุณมาก รักมากจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา Oh my god เพลงนี้ทำให้ฉันหวั่นไหวขึ้นมากลางดึก มันทำให้ฉันนึกถึงความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดที่เราไม่เคยได้เลิกรากันจริงจัง ฉันชอบมองดวงตาของเขา มันช่างสวยงามมาก เราเริ่มไม่ค่อยสนใจกันหลังจากที่ฉันย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วก็เกิดการล็อกดาวน์จากโควิดทำให้ยากที่จะได้เจอกัน ฉันได้ยินว่าเขามีคนอื่นไปแล้ว แต่ก็ยังหวังว่าสักวันเราคงได้เจอกันอีกในฐานะเพื่อน เหมือนอย่างที่เคยเป็นก่อนที่เราเริ่มคบหากัน ตั้งแต่นั้นมานี่ก็เกือบ2 ปีแล้วที่ฉันหลีกเลี่ยงความรักมาตลอด คอมเมนต์ถัดมาครับ จากเกาะเบอร์เนียว ประเทศอินโดนีเซีย เพลงนี้ประทับใจฉัน รักจากเบอร์เนียว ขอให้นางฟ้าที่เพิ่งจากไปอย่างแตงโมนิดาไปสู่สุคติ คอมเมนต์ต่อไปมาจากเวียดนามครับ รักเพลงนี้ตั้งแต่วินาทีแรก ความเห็นถัดมาจากบราซิล เป็นเพลงที่เพราะอะไรแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมา ฉันค้นพบเพลงของพวกคุณ มันโดนใจฉัน ฉันไม่สนเรื่องกำแพงภาษา เพราะว่าตอนนี้มี Google Translate ที่ทำให้เข้าใจได้มากขึ้น ยิ่งฉันเข้าใจเนื้อเพลง ก็ยิ่งทำให้ฉันอยากรู้จักเพลงอื่นๆของพวกคุณ ต่อมาเป็นความเห็นจากฟิลิปปินส์ ยินดีด้วยสำหรับรางวัลเพลงที่ดีที่สุดแห่งปี 2021 จาก T-Pop of the Year Music Awards 2021 ความเห็นถัดมาจากเวียดนามครับ ทีแรกเข้ามาดูเชน เอ็ดเวิร์ดส์แต่มาลงเอยกับ Tilly Birds ได้ เป็นเพลงที่น่ามหัศจรรย์มาก เชน เอ็ดเวิร์ดส์ก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่ mix และ master เพลงนี้นะครับ ความเห็นต่อไปจากฟิลิปปินส์ ฉันรู้จักเพลงนี้เพราะเพื่อนที่อยู่ที่ประเทศไทย ฉันถามเธอถึงเพลงไทยดีๆ และเธอก็แนะนำเพลงนี้ เพลงนี้ดีมาก ฉันมาจากฟิลิปปินส์ และขออภัยสำหรับ grammar ของฉัน ความเห็นต่อไปจากซาอุดิอาระเบีย รักจากซาอุดิอาระเบีย คอมเมนต์ต่อมาจากมาเลเซีย ชอบเพลงของ Tilly Birds มากทั้งๆที่ไม่รู้ความหมาย คอมเมนต์ต่อมาจากเวียดนามครับ ฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงแตงโม ความคิดเห็นต่อมาจากมาเลเซีย รักเพลงนี้จากมาเลเซีย คอมเมนต์ถัดมา วงนี้ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง ความเห็นต่อไปจากอินโดนีเซียครับ ทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้ฉันรู้สึกเศร้าแต่ก็เยียวยาจิตใจไปด้วย คอมเมนต์ต่อไปจากอินเดีย จากคนอินเดียนะ ฉันชอบมากๆ ความเห็นต่อมาบอกว่า ฉันเจอเพลงนี้จาก Spotify แล้วก็คิดว่าคงเป็นเพลงรักอกหัก แต่หลังจากที่ได้มาดู MV ก็พบว่าเนื้อหาลึกซึ้งและมีความหมายต่างออกไปมาก เอาจริงๆ ฉันปาดน้ำตาไป2 รอบหลังดูจบ เป็นเพลงที่ไพเราะมาก ความเห็นต่อไปครับ ฉันถูกสะกดด้วยเพลงของ Tilly Birds แต่เพลงนี้ทำให้ฉันดิ่งและเศร้าสุดๆ หยุดน้ำตาให้ไหลไม่ได้เลยเมื่อได้ดู MV พวกคุณคือที่สุด แต่งมาได้อย่างไพเราะ ทั้งการกำกับและเมโลดี้ องค์ประกอบทั้งหมดนี้ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้น ปะปนไปกับความทรงจำของพ่อที่เสียไปนานแล้ว สำหรับความเป็นเด็กในตัวตนของทุกๆคนที่กำลังต่อสู้เพื่อหนีจากความเดียวดายและความเศร้า ฉันแค่อยากให้ทุกคนได้ตระหนักว่าพวกคุณไม่ได้อยู่ตามลำพัง เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมา เพลงนี้ดีมาก ในทางดนตรีก็ถึงโน้ตเป๊ะๆทุกตัว เนื้อเพลงก็เข้าถึงอารมณ์ และทำให้ฉันร้องไห้ได้ เสียงร้องสุดวิเศษ และ MV ก็สุดยอด ฉันชอบมาก คอมเมนต์ต่อไปมาจากเม็กซิโกนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันเจอเพลงนี้ เพลงนี้ดีกว่าเพลงจากอเมริกาส่วนใหญ่ที่ฉันได้ฟังทางวิทยุ สวัสดีจากเม็กซิโก ความเห็นต่อไปจากโคลัมเบีย เพลงนี้เข้าถึงอารมณ์ในใจฉัน ขอบคุณทิลลี่สำหรับเนื้อเพลงและ MV ที่สวยงาม ต่อมาเป็นความเห็นจากอินเดียครับ จู่ๆก็เจอเพลงนี้ใน Spotify ในฐานะคนที่ดูละครไทย ฉันก็เลยได้ฟังเพลงไทยด้วย ฉันหาเพลงฮิตแล้วก็มาเจอเพลงนี้เป็นครั้งแรก แต่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน ตกหลุมรักเพลงอันล้ำค่านี้ รักจากอินเดีย ดนตรีไร้พรมแดนจริงๆ ความเห็นต่อมา ฉันนึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงอกหัก ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีความหมายลึกซึ้งขนาดนี้ ร้องไห้เป็นสายน้ำเลย Tilly Birds ไม่เคยหยุดทำให้ฉันต้องประหลาดใจ ความเห็นต่อไปจากฟิลิปปินส์ครับ ในขณะที่ฉันค้นหาเพลงไทยต่างๆ ฉันว่านี่เป็นอีกวงที่ฉันต้องคอยจับตามอง งดงาม จากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาจากสิงคโปร์ ฉันฟังเพลงถ้าเราเจอกันอีก ในฐานะแฟนเพลงต่างชาติที่ไม่เข้าใจภาษาไทย เพราะงั้นการที่ได้ดู MV นี้บวกกับเนื้อเพลงมันโดนฉันอย่างจัง และตอนนี้ฉันกำลังร้องไห้เป็นบ้าเลย ฉันภาวนาให้พี่เติร์ดเข้มแข็ง รวมถึงทุกคนที่เคยสูญเสียคนที่รัก ความทรงจำไม่เคยจางหาย ไม่มีอะไรจะลบความจริงที่ว่าพวกเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเรา สำหรับคนอื่นๆ จงเห็นคุณค่ากับทุกคนที่ยังอยู่กับเราในปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อมาจากบราซิล เหมือนเดิมไม่เคยจางหายไป MV ใหม่ของ Tilly Birds แต่ละอันมันคือผลงานชั้นเยี่ยม และชิ้นนี้ก็เช่นกัน นี่เป็นวิดีโอที่สมบูรณ์แบบสำหรับหนึ่งในเพลงโปรดของฉันจากอัลบั้ม มันสมบูรณ์แบบตรงที่แม้แต่คนที่ไม่เข้าใจทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ก็ยังเข้าใจได้ว่าเพลงนี้เกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ต่อมาจากเวียดนาม ฉันตกหลุมรักกับผลงานเอกชิ้นนี้ ตั้งแต่เนื้อเพลงจนถึงการเรียบเรียงทำนอง ทุกเพลงของพวกคุณช่างแตกต่าง คุณมีพรสวรรค์มาก Tilly Birds สวัสดีจากเวียดนาม ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากบราซิลนะครับ ฉันอีกแล้วที่กำลังฟังเพลงไทย แล้วจินตนาการว่าคบกับใครสักคนที่ยังไม่มีตัวตน ว่าแต่นี่เป็นเพลงที่เยี่ยมมาก ส่งจูบและกอดจากบราซิล ให้กับทุกคนที่อ่านคอมเมนต์นี้ ต่อมาคอมเมนต์จากฟิลิปปินส์ ดนตรีเป็นภาษาสากลจริงๆ ฉันไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียว แต่สัมผัสได้ถึงความหมายลึกซึ้งเข้าไปถึงข้างใน ฉันกำลังสะอื้น แฟนเพลงจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดไปจากเวียดนาม ฉันอินกับเพลงตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันเคยได้ยินเพลงนี้มาก่อน แต่นึกว่าเป็นเพลงเศร้าที่ได้รักเขาข้างเดียว ไม่นึกเลยว่าจะเป็น MV ที่แสดงถึงความโดดเดี่ยวของการสูญเสียคนรัก ตอนที่เด็กบินขึ้นและฉากเปลี่ยนเป็นสีสันทำให้ฉันร้องไห้ Tilly Birds ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ